หน้าที่ 35 เรื่องที่ 11 ตโยชนวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งชนสามคนอันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระวิหารชื่อว่าเชตวัน ทรงปรารภซึ่งชนทั้งหลายสาม ตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า ณ อันตริกเข ณ สมุททมัชเช ดังนี้เป็นต้น ได้ยินว่าครั้นเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในพระวิหารชื่อว่าเชตวัน อันว่าภิกษุทั้งหลายผู้มากพร้อม มาอยู่เพื่อประโยชน์แก่การเฝ้าซึ่งพระศาสดา เข้าไปแล้วสู่บ้านบ้านหนึ่ง เพื่อก้อนข้าว อันว่าชนทั้งหลายผู้อยู่ในบ้านโดยปกติ ถือเอาแล้วซึ่งบาตรของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ยังภิกษุทั้งหลายให้นั่งแล้วในโรงเป็นที่นั่ง ถวายแล้วซึ่งข้าวต้มและวัตถุอันบุคคลพึงเคี้ยว ยังวาจา ไม่ใช่ ยังเวลาแห่งการบิณฑบาตให้มาอยู่ นั่งฟังอยู่แล้วซึ่งธรรมในขณะนั้น อันว่าเปลวแห่งไฟลุกขึ้นแล้วจากเตาของหญิงคนหนึ่ง ผู้หุงซึ่งข้าวสวย แล้วจึงต้มอยู่ซึ่งแกงและกับทั้งหลาย จับแล้วซึ่งวัตถุเป็นเครื่องมุง อันว่าเสวียนอันเป็นวิกาลแห่งหญ้าอันหนึ่ง ตั้งขึ้นแล้วจากวัตถุเป็นเครื่องมุง อันไฟไหม้อยู่ แล่นไปแล้วสู่อากาศ ในขณะนั้น อันว่ากาตัวหนึ่งไปอยู่ในทางอากาศ ยังคอให้เข้าไปแล้วในเสวียนอันเป็นวิกาลแห่งหญ้านั้น ตัวอันเกลียวแห่งหญ้าพลันแล้ว อันไฟไหม้แล้ว ตกลงแล้วในท่ามกลางแห่งบ้าน อันว่าภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วซึ่งกานั้น คิดแล้วว่า โอ อันว่ากรรมเป็นกรรมหนักย่อมเป็น ดูก่อนท่านผู้มีอายุ อันว่าท่านทั้งหลายจงดูซึ่งประการอันแปลก อันกาถึงแล้ว อันว่าใครเว้นจากพระศาสดาจักรู้ซึ่งกรรมอันกานี้กระทำแล้ว อันว่าเราทั้งหลายจักทูลถามซึ่งกรรมของกานั้นกับพระศาสดาดังนี้ หลีกไปแล้ว เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่าอื่นอีก ขึ้นเฉพาะแล้วสู่เรือไปอยู่เพื่อประโยชน์แก่การเฝ้าซึ่งพระศาสดา อันว่าเรือเป็นเรือมีอันไหวออกแล้วเทียวเป็นได้ลอยอยู่แล้วในท่ามกลางแห่งสมุทร อันว่ามนุษย์ทั้งหลายคิดแล้วว่า <coughs> อันคนกาลกิณีพึงมีในเรือนี้ ดังนี้ ยังสลากให้เที่ยวไปแล้ว ก็อันว่าภรรยาของบุคคลผู้ข้ามด้วยเรือ ผู้ตั้งอยู่แล้วในวัยที่หนึ่ง เป็นผู้ควรแก่การดู ย่อมเป็น อันว่าสลากถึงแล้วแก่หญิงนั้น อันว่ามนุษย์ทั้งหลายกล่าวแล้วว่า <coughs> อันว่าท่านทั้งหลายยังสลากจงให้เที่ยวไปอีก ดังนี้ ยังสลากให้เที่ยวไปแล้ว สิ้นการกำหนดเพียงไรแห่งวาระที่สาม อันว่าสลากถึงแล้วแก่หญิงนั้นนั่นเทียว <coughs> แม้สิ้นสามครั้ง คือเหมือนจับฉลากนะครับ ว่าใครเป็นคน ที่เป็นตัวนำความซวยมาให้นะครับ อันว่ามนุษย์ทั้งหลายแลดูแล้วซึ่งหน้าของบุคคลผู้ข้ามด้วยเรือ มีอันให้รู้ว่าข้าแต่นายอันว่าอะไรดังนี้เป็นเหตุ อันว่าบุคคลผู้ข้ามด้วยเรือ กล่าวแล้วว่าอันเราไม่อาจเพื่ออันยังมหาชนให้ชิบหาย เพื่อประโยชน์แก่หญิงนั่น อันว่าท่านทั้งหลายจงโยนไปซึ่งหญิงนั้นในน้ำดังนี้ อันว่าหญิงนั้นผู้อันมนุษย์ทั้งหลายจับแล้วจึงโยนไปอยู่ในน้ำ ผู้อันภัยแต่ความตายคุกคามแล้ว ได้กระทำแล้วซึ่งการร้องใหญ่ อันว่าบุคคลผู้ข้ามโดยเรือ ฟังแล้วซึ่งเสียงนั้น กล่าวแล้วว่า อันว่าประโยชน์อะไรด้วยอารมณ์ทั้งหลายของหญิงนี้ อันชิบหายแล้ว อันว่าท่านทั้งหลายเปลื้องแล้ว ซึ่งอาภรณ์ทั้งหลายทั้งปวง ยังหญิงนั้นให้นุ่งแล้ว ซึ่งผ้าเก่าผืนหนึ่ง จงทิ้งซึ่งหญิงนั้น อันหนึ่ง อันว่าเราจะไม่อาจเพื่ออันเห็นซึ่งหญิงนั้นผู้ลอยอยู่บนหลังแห่งน้ำ เพราะเหตุนั้นอันว่าเราจะไม่เห็นซึ่งหญิงนั้นโดยประการใด ยะนะ อันว่าท่านทั้งหลายผูกแล้วซึ่งหม้ออันเต็มแล้วด้วยทรายที่คอจงโยนไปในสมุทรโดยประการนั้นประโยคตะดังนี้ อันว่าโดยประการใดประการนั้นนี่ใช้ประการรัฐะนะครับ ต้องเป็นคู่กันด้วยนะครับ อันว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นกระทำแล้วเหมือนอย่างนั้น คือไม่อยากให้ลอยตรงน้ำให้จมลงไปนะครับ อันว่าปลาและเต่าทั้งหลายยื้อแย่งแล้ว ซึ่งหญิงแม้นั้น ในที่แห่งนะหญิงนั้นตกไปแล้วนั่นเทียว ก็คือจะไปกินเนื้อนะครับ ของหญิงนั้นนะ อันว่าภิกษุทั้งหลายฟังแล้ว ซึ่งเรื่องอันเป็นไปทั่วนั้น คิดแล้วว่าอันว่าใครอื่นเว้นพระศาสดาจะรู้ซึ่งกรรมของหญิงนั่น อันว่าเราทั้งหลายจะทูลถามซึ่งกรรมของหญิงนั้นกับพระศาสดาดังนี้ ถึงแล้วซึ่งที่อันตนปรารถนาแล้วลงแล้วจากเรือหลีกไปแล้ว อันว่าภิกษุทั้งหลายเจ็ดรูปนะครับ แม้เราอื่นอีก ไปอยู่ เพื่อประโยชน์แก่การเฝ้า ซึ่งพระศาสดาจากประเทศอันเป็นที่สุดเฉพาะ เข้าไปแล้วสู่วิหารแห่งหนึ่งในเวลาเย็น ถามแล้วซึ่งที่เป็นที่อยู่ ก็อันว่าเตียงทั้งหลายเจ็ดมีอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งเจ็ดเตียง เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นได้แล้วซึ่งถ้ำนั้นนั่นเทียว นอนแล้วในถ้ำนั้น อันว่าแผ่นหินอันมีเรือนอันประกอบแล้วด้วยยอดเป็นประมาณ กลิ้งไปอยู่มาแล้วปิดแล้วซึ่งประตูแห่งถ้ำในกาลอันเป็นส่วนแห่งราตรี อันว่าภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเจ้าถิ่นกล่าวแล้วว่า อันว่าเราทั้งหลายยังถ้ำนี้ให้ถึงแล้ว แก่ภิกษุผู้จรมาทั้งหลาย ก็อันว่าแผ่นหินใหญ่นี้ได้ตั้งปิดอยู่แล้ว ซึ่งประตูแห่งถ้ำ อันว่าเราทั้งหลายจะนำไปปราดซึ่งแผ่นหินใหญ่นั้นดังนี้จะเอาออกใช่ไหมยังมนุษย์ทั้งหลายจากบ้านทั้งหลายเจ็ดโดยรอบให้ประชุมกันแล้ว แม้พยายามอยู่ไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันยังแผ่นหินใหญ่นั้นให้เคลื่อนจากที่ แม้อันว่าภิกษุผู้เข้าไปแล้วในภายในทั้งหลายพยายามแล้วนั่นเทียว ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนี้แม้มีอยู่ อันว่าชนทั้งหลายไม่ได้อาจแล้ว เพื่ออันยังแผ่นหินให้เคลื่อนอันนี้เหตุกตุวาจกนะครับ สิ้นวันเจ็ดก็คือ7วัน อันว่าภิกษุทั้งหลายผู้จรมาผู้อันความหิวแผดเผาแล้วเสวยแล้วซึ่งทุกข์ใหญ่ตลอดวันเจ็ดคือ7วัน ในวันที่7อันว่าแผ่นหินกลิ้งไปปราดแล้วเองนั่นเทียวอ๋อแผ่นหินมันกลิ้งออกไปเองนะครับ ในวันที่7อันว่าภิกษุทั้งหลายออกไปแล้วคิดแล้วว่า อันว่าใครเว้นจากพระศาสดาจะรู้ซึ่งกรรมอันชั่วนี้ของเราทั้งหลาย อันว่าเราทั้งหลายจักทูลถามซึ่งพระศาสดาดังนี้หลีกไปแล้ว อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นมาพร้อมกันแล้วกับด้วยภิกษุทั้งหลายผู้มีในก่อน ในระหว่างแห่งหนทางทั้งปวง เข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งพระศาสดาโดยความเป็นอันเดียวกันเทียว ถวายบังคมแล้วนั่งแล้วณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง ผู้มีปฏิสันถานอันพระศาสดาทรงกระทำแล้ว ทูลถามแล้วซึ่งเหตุทั้งหลาย อันตนทั้งเห็นแล้วทั้งเสวยแล้วตามลำดับ แม้อันว่าพระศาสดาได้ทรงกระทำให้แจ้งแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นตามลำดับอย่างนี้ว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย อันว่ากานั้นเสวยแล้วซึ่งกรรมอันตนกระทำแล้วนั่นเทียวก่อน ก็ในการอันเป็นไปล่วงแล้วปปลลอันว่าชาวนาคนหนึ่งในพระนครชื่อว่าพาราณสีฝึกอยู่ซึ่งโคด้วยตนไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันฝึก ด้วยว่าอันว่าโคนั้นของชาวบ้านนั้นไปแล้วหน่อยหนึ่งนอนแล้ว แม้ตัวอันชาวบ้านเอาใหม่ แม้ตัวอันชาวนาโบยแล้วจึงให้ลุกขึ้นแล้ว ไปแล้วหน่อยหนึ่ง นอนแล้วเหมือนอย่างนั้นนั่นเทียวแม้อีก อันว่าชาวนาแม้พยายามแล้วไม่อาจอยู่เพื่ออันฝึกซึ่งโคนั้น เป็นผู้อันความโกรธครอบงำแล้วเป็น ก็คือกระตุ้นทีก็ทำทีกระตุ้นทีก็ทำทีนะก็เลยโกรธกล่าวแล้วว่าอันว่าเจ้าจักนอนสบายจำเดิมแต่การนี้ในการนี้ ดังนี้ ก็ทำอยู่ซึ่งโคนั้นให้เป็นราวกับว่าฟ่อนแห่งฟาง พันแล้วที่คอของโคนั้นด้วยฟางได้ให้แล้วซึ่งไฟคือจิตจุดไฟติดนะอันว่าโคอันไฟไหม้แล้วตายแล้วในที่นั้นนั่นเทียว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่ากรรมอันชั่วนั้น อันกานั้นกระทำแล้วในการนั้น อันว่ากานั้นไหม้แล้วในนรกสิ้นราตรีนาน เพราะวิบากของกรรมอันชั่วนั้นบังเกิดแล้วในกำเนิดแห่งกาสิ้น7ครั้ง อันไฟไหม้แล้วโอ้โหไฟไหม้ถึง7ครั้งนะครับ ตายแล้วในอากาศอย่างนี้นั่นเทียว เพราะวิบากอันเหลือลงดังนี้นี่คือเศษกรรมนะครับ อันว่าพระศาสดาได้ ทรงกระทำให้แจ้งแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่าหญิงแม้นั้นเสวยแล้วซึ่งกรรมอันตนกระทำแล้วนั่นเทียว ก็ในการอันเป็นไปล่วงแล้ว อันว่าหญิงนั้นเป็นภรรยาของคฤหบดีคนหนึ่ง ในพระนครชื่อว่าพาราณสีเป็นได้กระทำแล้วสิ่งกิจทั้งปวงทั้งหลาย มีการนำมาซึ่งน้ำ การตำและการหุงเป็นต้น ด้วยมือของตนนั่นเทียว อันว่าสุนัขตัวหนึ่งของหญิงนั้นนั่งแลดูอยู่แล้ว ซึ่งหญิงนั้น ผู้กระทำอยู่ซึ่งกิจทั้งปวงทั้งหลายในเรือน เมื่อหญิงนั้นนำไปอยู่ซึ่งข้าวสารในนาหรือว่าไปอยู่สู่ป่า เพื่อประโยชน์แก่วัตถุทั้งหลาย มีฟืนและผักเป็นต้น อันว่าสุนัขนั้นย่อมไปกับด้วยหญิงนั้นนั่นเทียว อันว่ามนุษย์ผู้หนุ่มทั้งหลายเห็นแล้วซึ่งหญิงนั้น ย่อมเยาะเย้ยว่า แน่ท่านผู้เจริญ อันว่านายพรานผู้เลี้ยงซึ่งสุนัขออกไปแล้ว ในวันนี้อันว่าเราทั้งหลายจะบริโภคด้วยเนื้อดังนี้ อันว่าหญิงนั้นเป็นผู้เก้อ เพราะวาจาเป็นเครื่องกล่าวของมนุษย์ผู้หนุ่มทั้งหลายเหล่านั้นเป็น ตีแล้วซึ่งสุนัขด้วยวัตถุทั้งหลาย มีก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้น ยังสุนัขให้หนีไปแล้ว อันว่าสุนัขกลับแล้วติดตามแล้วอีก ได้ยินว่าอันว่าสุนัขนั้นเป็นสามีของหญิงนั้นในอัตภาพที่สาม ได้เป็นแล้วเพราะเหตุนั้น อันว่าสุนัขนั้นย่อมไม่อาจเพื่ออันตัดซึ่งความรัก จริงอยู่อันว่าบุคคลชื่อว่าเป็นผู้ไม่เคยเป็นเมียหรือว่าเป็นผัวเป็นแล้วย่อมไม่มีในสงสาร อันมีเบื้องต้นและที่สุดอันบุคคลไปตามอยู่ไม่รู้แล้ว แม้ก็จริง ถึงอย่างนั้นอันว่าความรักอันมีประมาณยิ่งในญาติทั้งหลายย่อมมีในอัตภาพอันไม่ไกล เพราะเหตุนั้นอันว่าสุนัขนั้นย่อมไม่อาจเพื่ออันละซึ่งหญิงนั้น อันว่าหญิงนั้นโกรธแล้วต่อสุนัขนั้น เมื่อนำไปซึ่งข้าวต้มเพื่อสามีในนา เหน็บแล้วซึ่งเชือกที่ชายพกได้ไปแล้ว อันว่าสุนัขไปแล้วกับด้วยหญิงนั้นนั่นเทียว อันว่าหญิงนั้นให้แล้วซึ่งข้าวต้มแก่สามี ถือเอาแล้วซึ่งกระออมอันเปล่า ไปแล้วสู่ที่แห่งน้ำแห่งหนึ่ง ยังกระออมให้เต็มแล้วด้วยทราย ได้กระทำแล้วซึ่งเสียงแก่สุนัข ตัวยืนแลดูอยู่แล้วในที่ใกล้ อันว่าสุนัขคิดแล้วว่า ในวันนี้อันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวอันไพเราะ อันเราได้แล้ว สิ้นกาลนานหนอดังนี้ ยังหางให้ไหวอยู่ เข้าไปหาแล้วซึ่งหญิงนั้น อันว่าหญิงนั้นจับแล้วซึ่งสุนัขนั้นที่คอ กระทำให้มั่น ผูกแล้วซึ่งกระออม ด้วยปลายแห่งเชือกข้างหนึ่ง ผูกแล้วซึ่งปลายแห่งเชือกข้างหนึ่งที่คอของสุนัข ยังกระออมให้กลิ้งไปแล้ว กระทำให้เป็นของมีหน้าเฉพาะต่อน้ำ อันว่าสุนัขติดตามอยู่ซึ่งกระออม ตกไปแล้วในน้ำ ได้กระทำแล้วซึ่งกาละในน้ำนั่นเทียว คือจับถ่วงน้ำนะครับ อันว่าหญิงนั้นไหม้แล้วในนรกสิ้นกาลนาน เพราะวิบากแห่งกรรมนั้น ผู้อันบุคคลผูกซึ่งกระออมแห่งทรายที่คอ แล้วจึงโยนไปแล้วในน้ำ ได้กระทำแล้วซึ่งกาละในร้อยแห่งอัตภาพ เพราะวิบากอันเหลือลงดังนี้ อันว่าพระศาสดาได้ทรงกระทำให้แจ้งแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่ากรรมอันตนกระทำแล้ว นั่นเทียว แม้อันเธอทั้งหลายเสวยแล้ว ก็ในกาลอันเป็นไปล่วงแล้วปปลลอันว่าเด็กชายผู้เลี้ยงซึ่งโคทั้งหลายเจ็ดคน ผู้อยู่ในพระนครชื่อว่าพาราณสีโดยปกติ ยังแม่โคทั้งหลายให้เที่ยวไปอยู่ โดยวาระแห่งวันเจ็ดในประเทศใกล้ดงแห่งหนึ่ง ในพื้นที่นั่นเองใกล้ดง ยังแม่โคทั้งหลายให้เที่ยวไปแล้ว มาอยู่ในวันหนึ่ง เห็นแล้วซึ่งเหี้ยใหญ่ตัวหนึ่ง ติดตามแล้ว อันว่าเหี้ยหนีไปแล้วได้เข้าไปแล้วสู่จอมปลวกแห่งหนึ่ง ก็อันว่าช่องทั้งหลายเจ็ดของจอมปลวกนั้นมีอยู่ คือมีอยู่เจ็ดช่อง อันว่าเด็กชายทั้งหลายปรึกษากันแล้วว่า อันว่าเราทั้งหลายจะไม่อาจเพื่ออันจับเอา ในการนี้ อันว่าเราทั้งหลายมาแล้วจะจับเอาในวันพรุ่งนี้ดังนี้ คนหนึ่งหนึ่งถือเอาแล้วซึ่งกำแห่งกิ่งไม้ อันบุคคลพึงหักกำหนึ่งหนึ่ง เป็นชนแม้เจ็ดเป็นปิดแล้วซึ่งช่องทั้งหลายเจ็ดหลีกไปแล้วในวันรุ่งขึ้น อันว่าเด็กชายทั้งหลายเหล่านั้นไม่กระทำไว้แล้วในใจ ไม่กระทำไว้ในใจแล้วก็คือ ลืมไปนะครับ ซึ่งเหี้ยนั้น ยังแม่โคทั้งหลายให้เที่ยวไปแล้วในประเทศอื่น ก็คือเอาโคไปยังพื้นที่อื่นนะครับ ไปอยู่ในวันที่เจ็ดเห็นแล้วซึ่งจอมปลวกนั้น กลับได้แล้วซึ่งสติ กล่าวแล้วว่าอันว่าความเป็นไปทั่วแห่งเหี้ยนั้นเป็นอย่างไรหนอแล ย่อมเป็นดังนี้ เปิดแล้วซึ่งช่องทั้งหลายอันตนปิดแล้ว อันว่าเหี้ยเป็นสัตว์มีความอาลัยในชีวิตออกแล้ว เป็นโอ้ก็คือเราตายแล้วเรา ตัวมีกระดูกและหนังอันเหลือลง สั่นอยู่ออกไปแล้วอันว่าเด็กชายทั้งหลายเหล่านั้นเห็นแล้วซึ่งเหี้ยนั้นกระทำแล้วซึ่งความเอ็นดูกล่าวแล้วว่าอันว่าท่านทั้งหลายจงอย่ายังเหี้ยให้นั้นให้ตายเอาว่าเหี้ยเป็นสัตว์มีพัดขาดแล้วคือขาดอาหารสิ้นวันเจ็ดเกิดแล้วดังนี้ลูบแล้วซึ่งหลังของเหี้ยนั้นปล่อยไปแล้วด้วยคำว่าอันว่าเจ้าจงไปตามสบายดังนี้เอาว่าเด็กชายทั้งหลายเหล่านั้นอันไฟไม่ไหม้แล้ว ในนรกก่อน เพราะความที่แห่งเหี้ยเป็นสัตว์อันตนไม่ให้ตายแล้วก็คือสัตว์ไม่ตายตัวเองก็เลยไม่ได้ไหม้ในนรกหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าอันว่าชนทั้งหลายเจ็ดเหล่านั้น เป็นโดยความเป็นอันเดียวกันคือเป็นกลุ่มเดียวกันเป็นผู้มีภัตขาดแล้วอ๋อขาดอาหารเหมือนกันสิ้นวันทั้งหลายเจ็ดเจ็ดได้เป็นแล้วในอัตภาพทั้งหลาย40โอ้โห40อัตภาพ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่ากรรมนั้นอันเธอทั้งหลายเป็นเด็กชายผู้เลี้ยงซึ่งโคเจ็ดเป็นกระทำแล้วในการนั้นดังนี้อันว่าพระศาสดาได้ทรงกระทำให้แจ้งแล้วซึ่งปัญหาอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นทั้งทูลถามแล้วทั้งทูลถามแล้วด้วยประการฉนี้ครั้งนั้นอันว่าภิกษุรูปหนึ่ง กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็อันว่าความพ้นย่อมไม่มีแก่สัตว์ผู้กระทำซึ่งกรรมอันชั่ว แล้วจึงเหาะขึ้นไปแล้วในอากาศบ้าง ผู้แล่นไปแล้วสู่สมุทรบ้าง ก็คือมีอากาศมีน้ำนะฮะ ผู้เข้าไปแล้วสู่ระหว่างแห่งภูเขาบ้าง แล้วก็ดินนะฮะ ดินน้ำลมไฟป่ะ หรือดังนี้กับพระศาสดา มีอากาศ มีน้ำ แล้วมีดินนะ แล้วก็มีไฟป่ะ <coughs> อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่าอย่างนั้นนั่นเทียว อันว่าบุคคลผู้ยืนอยู่แล้วในประเทศหนึ่งใด พึงพ้นจากกรรมอันชั่ว ไม่ว่าอยู่พื้นที่ใดก็ตามนะ แม้อันว่าขีดในประเทศทั้งหลายแม้มีอากาศเป็นต้นหนา ในนะ ขีดประเทศหนึ่ง อันว่าเนี่ย นั้นย่อมไม่มีดังนี้ เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า ก็คือเมื่อกี้บอกว่าในประเทศทั้งหลายแม้มีอากาศเป็นต้นหนา แม้อันว่าประเทศหนึ่งหนึ่งนั้นย่อมไม่มีนะครับ อันว่าบุคคลผู้ยืนอยู่แล้ว เอาใหม่ โอเค ซึ่งตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่านะครับ อันว่าบุคคลผู้ยืนอยู่แล้วในอากาศเป็นที่เห็นซึ่งรูปในระหว่าง พึงพ้นจากกรรมอันชั่วหาไม่ได้ ยืนอยู่ในอากาศนะครับ โอเค อันว่าบุคคลผู้ยืนอยู่แล้วในท่ามกลางแห่งสมุทร พึงพ้นจากกรรมอันชั่วหาไม่ได้ จะอยู่กลางมหาสมุทร จะอยู่กลางอากาศก็ตาม ก็พ้นกรรมไม่ได้นะ อันว่าบุคคลเข้าไปแล้วสู่ช่องแห่งภูเขาทั้งหลาย พึงพ้นจากกรรมอันชั่วหาไม่ได้ คือจะมุดเข้าไปในดิน ก็พ้นไม่ได้เหมือนกัน อันว่าบุคคลผู้ยืนอยู่แล้วในประเทศแห่งแผ่นดินใด พึงพ้นจากกรรมอันชั่ว อันว่าประเทศแห่งแผ่นดินนั้นย่อมไม่มีดังนี้ คือไม่สามารถพ้นได้ ไม่ว่าแผ่นดินใดก็ตามนะครับ อันว่าเนื้อความว่าก็ถ้าว่าอันว่าใครๆ คิดแล้วว่า อันว่าเราจะพ้นจากกรรมอันชั่วด้วยอุบายนี้ ดังนี้ พึงนั่งในอากาศเป็นที่เห็นซึ่งรูปในระหว่างหรือ หรือว่าพึงเข้าไปสู่มหาสมุทรอันลึกโดยพลันแห่งโยชน์ 84 หรือว่าพึงนั่งในระหว่างแห่งภูเขาไซร้ อันว่าบุคคลนั้นพึงพ้นจากกรรมอันชั่วหามิได้นั่นเทียว ด้วยว่าอันว่าบุคคลผู้ยืนอยู่แล้วในโอกาสใด พึงอาจเพื่ออันพ้นจากกรรมอันชั่ว อันว่าขีดในประเทศแห่งแผ่นดินทั้งหลาย คือว่าในส่วนแห่งปฐพีทั้งหลาย มีปุรัตถิมทิศเป็นต้นหนา ขีดโอกาสนั้น แม้อันมีปลายแห่งขนทรายเป็นประมาณมีอยู่หามิได้ดังนี้ แห่งคำอันเป็นพระคาถานั้น อันบัณฑิตพึงทราบจบ ในกาลอันเป็นที่สุดลงแห่งเทศนา อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นบรรลุแล้วซึ่งอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น อันว่าพระธรรมเทศนาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยประโยชน์ได้มีแล้วแก่มหาชนผู้ถึงพร้อมแล้ว ดังนี้แล อันว่าเรื่องแห่งชนสามคนจบแล้ว อ๋อ มีชนสามคนคือสามเรื่องด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งเรื่องไฟ สองเรื่องน้ำ สามเรื่องดินนะครับ ที่เข้าไปติดในเขานะครับ